เพราะแบบนี้ไงโค้ชด่วนแจงแล้วทำไมถึงเรียกซาร่าติดทีมคัดโอลิมปิกเกม โค้ชด่วนแจงแล้วเหตุผลที่เลือกซาร่านุสราต้อมคำมือเซตเบอร์หนึ่งของทีมไทยติดทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยลุยคัดโอลิมปิกเกม 2024 ส่งชื่อทั้งในฐานะสตาฟโค้ชและผู้เล่นเพราะยังเป็นนักกีฬาคุณภาพกับ ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดแชมป์เอเชีย 2023 ซึ่งเป็นการครองแชมป์สมัยที่ 3 ในรอบ 10 ปี 2009 2013 2023 มีโปรแกรมเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ 16 ถึง 24 กันยายนนี้ ที่ประเทศโปแลนด์ ซึ่งทีมชุดนี้มีชื่อของซาร่านุสราต้อมคำมือเซตเบอร์หนึ่งของทีมไทย รวมอยู่ในรายชื่อ 25 คนก่อนที่จะมีการประกาศรายชื่ออย่างเป็นทางการต่อไป โค้ชด่วนนายดนัยวัชรเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมนักตบสาวไทยกล่าวว่า หลังจากนี้จะปล่อยนักกีฬาพักสักยะก่อนจะเดินทางไปโปแลนด์คร่าวๆอยากเดินทางไปเตรียมตัว 4 วันไปปรับเวลาโดยภาพรวมของนักกีฬาชุดนี้ถือว่ามีพัฒนาที่ดีขึ้นแต่ยังขาดขาดเกินเกินอยู่ก็คงต้องปรับกันต่อไป ส่วนในรายของนุสราต้อมคำนั้นเราส่งชื่อเป็นทั้งนักกีฬา และผู้ฝึกสอนเขาเป็นตัวเซตที่ดีอยู่แล้วคงต้องดูเรื่องขององค์ประกอบทีมในวันแข่งขันว่าเป็นอย่างไรถ้าทีมสมบูรณ์อาจจะไม่จำเป็นแต่ถ้าหากไม่สมบูรณ์ก็อาจจะต้องปรับมาลงแข่งขัน นุสราเราเรียกมากันจริงๆนุสราต้อมคำเป็นตัวเซตที่ดีและมีศักยภาพอยู่แล้วเราก็เอามาประกอบว่าทีมของเรามีความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนถ้าทีมสมบูรณ์มากก็ไม่จำเป็นถ้าไม่สมบูรณ์เราก็ต้องปรับสภาพร่างกายเขาแล้วเอามาเป็นนักกีฬาในขั้นต้นนะแต่ตอนนี้ผมส่งชื่อเขาทั้งในฐานะสตาฟโค้ชและนักกีฬาด้วยโค้ชด่วน กล่าว